คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิง รูปภาพประกอบทั้งหมดวาดโดยเมาส์มิน ฟรีฟายไม่ได้ก๊อป โอเคนะ จบนะ เพื่อนๆ เคยรู้สึกเบื่อเวลาเราเล่นเกม Among Us กันบ้างไหม นอกจากจะไม่ใช่ฆาตกรแล้ว เราก็มักจะถูกฆ่าตายเป็นคนแรกอยู่ตลอด ต่อให้ท่ามกลางฝูงชนก็ไม่เว้น พอเพื่อนเห็นเหตุการณ์แล้วบอกความจริง ก็ดันไม่มีใครเชื่อ ทำให้ฆาตกรมาลอยนวลจนชนะเกม แต่พอตาไหนที่เราได้เล่นเป็นฆาตกรบ้างนะ อือหือ หนึ่งคิว อ่ะสองคิว ฉันไม่ได้ทำ เราก็มักจะโดนจับได้อยู่เสมอ จะเป็นยังไงนะ ถ้าเราลองเล่นเกม Among Us ในรูปแบบของ Free Fire ไปดูกันเลย สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่อง Mouth Min ค่ะ เชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนคงจะติดเกม Among Us ไม่มากก็น้อย แต่เราก็มักจะระแวงเพื่อนร่วมทีมอยู่เสมอเลย วันนี้พี่มินจะมาทำภารกิจย่อขอเป็นเพื่อนในโหมดทั่วไป เพื่อสืบหาฆาตกรคนสุดท้าย คนไหนที่ย่อกับเราถือว่าเป็นเพื่อนเราทั้งหมด ครั้งนี้พี่มินมาลงตรงปล่องแถวบีมาสกิ จะได้ดูเหมือนว่าเราออกนอกอวกาศ เราลองมาทำความรู้จักเขาดีกว่าว่าเขาเป็นลูกเรือหรือว่าเป็นฆาตกรนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย ไม่ดีแล้ว กด skill จะเคลื่อนที่ไวขึ้นไหมเนี่ย แล้วเมื่อกี้นายย่อคืนทำไมอ่ะ ใจร้าย เล่นใหม่ก็ได้ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย หลังจากที่พี่กระโดดลงปล่องตั้งหลายรอบ คนก็ไม่ค่อยกระโดดตามสักเท่าไหร่นะคะ โหมดทั่วไปก็ไม่มีคน โหมดแรงก็ไม่มีคน ฉะนั้นพี่ก็จะมาหาเพื่อนที่อยู่ตามแมปจะดีกว่า
Okay.
ลงถึงพื้นแล้ว โอ้โห มีคนลงกับเราเยอะเลยนะเนี่ย โอ้โห ตายแล้ว ข้างหน้า ในบ้านข้างหน้าเขายิงกันแบบดุเดือดมากค่ะ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คิวกี่คนแล้วเนี่ย อุ้ย น่ากลัวนะเนี่ย เราลองแบบควันเรียกเขาหน่อย เผื่อเขาจะรู้ว่าเราอยากเป็นเพื่อนกับเขานะคะ พี่ไม่มั่นใจว่าเขาอยู่ตรงไหน อุ้ย นี่ไง โอเคแล้ว นี่นี่นี่เพื่อนเพื่อน เรา เรามาเป็นเพื่อนกันเถอะ ย่อนะย่อ เฮ้ย เขาย่อคืนพี่ด้วยเอ้ย สวัสดีเพื่อน เดี๋ยว นายเป็นฆาตกรอีกแล้วเหรอ โหหลังจากที่พี่ลองเล่นมาหลายตาแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าไม่มีใครย่อเป็นเพื่อนกับพี่เลยเดี๋ยวนี้เขาย่อเป็นเพื่อนกันยากขึ้นนะคะพี่ว่าเฮ้ยโอ้โห นายกำลังเล็งหัวฉันอยู่ใช่ไหมเพื่อน เดี๋ยวลองมาทำความรู้จักกันหน่อยฮัลโหลเพื่อน เฮ้ยเขาย่อกับพี่เฮ้ยดีโอ้โหกระโดดดีใจเลยโอ้โห เดี๋ยวเพื่อนมาแล้ว เขาเป็นเพื่อนเราจริงไหมเนี่ยอือหือฮายาโตะมาซะด้วย เดี๋ยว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 ขอตั้งหลักก่อนขออยู่ที่โล่งๆอ่ะเรามาเป็นมิตรภาพกันแจกไอวอล โอเคนะซื้อใจเขาไปก่อน เอ้ยแล้วแล้วนายชักปืนมาทำไมเพื่อนเพื่อนอย่านะเพื่อนเราย่อกับนายแล้วนะเพื่อน โอเค แอบระแวงอยู่วะเนี่ยเมื่อกี้เขาจะถือลูกซองทำไมเนี่ย โอเคพี่คิดว่าเราต้องไปหาคนอื่นเพิ่มนะคะเฮ้ยเราข้างหน้าเขาตีกันอยู่ค่ะเขาบวกกันอยู่อีกสองคน เราจะไม่ช่วยเขายิงนะคะเราจะไม่ช่วยเขายิง <laughs> โอ้ยไม่ใช่ค่ะคือเมื่อกี้มันกระทันหันนะจริงๆแล้วการย่อเป็นเพื่อนเนี่ยอย่าไปช่วยกันยิงนะคะมันแบบเอาเปรียบคนอื่นอ่ะอันนี้พี่ก็เลยมาเล่นในโหมดธรรมดาโอ้โหเดี๋ยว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 เพื่อนเราอุตส่าห์ย่อนายอย่าอุ้ย โอ้เพื่อนไฮยาโตะเราเก็บไปแล้วเรียบร้อยนะคะโอ้โหจบเลยไม่ได้เพื่อนเพิ่มสักคนนะเนี่ย และแล้วนะคะเราเล่นมาถึงแบบท้ายๆเกมแล้วจนเหลือสามคนสุดท้าย พี่ก็ไม่ค่อยอยากจะช่วยเขายิงหรอกนะไม่ได้อยากช่วยเลยจริงๆ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ฮายาโตะฮายาโตะไม่นะ เพื่อน โอ้เสียใจอ่ะเพื่อนโอ้โห ขอทำความเคารพศพหน่อยนะ ไม่เป็นไรนะเพื่อนเราแก้แค้นให้นายได้แล้วล่ะ มาตาต่อไปกันเลยดีกว่า ครั้งนี้เราต้องย่อขอเพื่อนให้ได้มากกว่าหนึ่งคนค่ะ เผื่อจะแอบฆ่าเขาแบบเนียนๆเฮ้ยมีคนอยู่ข้างหน้าอือหือแม่สาวเดี๋ยวเราจะช่วยเธอเอง ฮ่าเพื่อนจ๋าออกมาหน่อย นี่นี่นี่ เราแต่งตัวเป็นกระต่ายมาจะได้ดูเหมือนชุดนักบินอวกาศไงโอ้โหเพื่อนเพื่อนเพื่อนย่อกันย่อกันโอเคนะเพื่อนเพื่อนมาแบ่งของกันมามานี่มาเออโอเคเพื่อนตามเรามาแล้วค่ะทุกคนโอ้โหเพื่อน โอ้เพื่อนเพื่อนฟาร์มก่อนเราอีกเหรอเราอุตส่าห์ยิงได้แท้ๆช่างมันอ้าวแล้วเพื่อนโยนระเบิดทำไมเดี๋ยวเพื่อนออกมา โอ้เพื่อน เพื่อนออกเกมทำไมเนี่ยแล้วข้างหน้าอะไรเนี่ยโอ้โหคาตานะไฟมาเชียโอ้โหอดัมคาตานะไฟเอ้ยมาหลบก่อนหลบก่อนอือหื เฉียวไปนิดนึง เพื่อนเพื่อนเราเรามาย่อเป็นเพื่อนกัน เฮ้ยโอเคค่ะ ตอนนี้เราได้เพื่อนเพิ่มมาสองคนแล้วนะคะ โอ้โห พี่ว่าเขาเป็นอดัมตัวปลอมอ่ะเขามีท่ารถด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะ เหมือนเพื่อนจะยิงคนที่อยู่ข้างล่าง เฮ้ย แล้วคนบนป้อมเขาก็ย่อกับพี่แล้ว โอ้โห ตอนนี้เราได้เพื่อนเยอะมากค่ะทุกคน <laughs> ลงเครื่องร่อนมาเลยนะเนี่ย โอ้ครั้งนี้เราได้เพื่อนอีกสามคนค่ะ โอ้เสียดายเพื่อนคนแรกไม่น่าตายเลยอ่ะ ไม่งั้นจะได้กลายเป็นห้าคนนะเนี่ย เดี๋ยวเรารอจังหวะที่เราได้บวกกับศัตรูดีกว่า แล้วเราอ่ะจะได้แอบคิวเขาแบบเนียนๆ
A few moments later.
แล้วตอนนี้ก็เหลือประมาณสิบคนสุดท้ายแล้วนะ อือหือ เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกนายจะสแนปยิงทำไมเนี่ย โอเคค่ะเพื่อนอดัมเราอยู่ตรงนี้ โอ้โห เดี๋ยวนะ สงครามมันหนักหน่วงมากค่ะ ตอนนี้กลายเป็นว่าเพื่อนอีกสามคนที่เราย่อได้เนี่ยเขาตายกันหมดแล้วค่ะ โอ้โห สัญญาณออกซิเจนดันมาดังอีก ล้มแรงมากอ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ พี่ลืมวาดคนนี้ไปอ่ะ มาถึงตาสุดท้ายแล้วค่ะ แล้วครั้งนี้พี่เจอคนที่แต่งตัวกระต่ายเหมือนกัน เฮ้ย สวัสดีเพื่อน เราน่าจะมาจากดาวดวงเดียวกันใช่ไหม เฮ้ย เพราะฉะนั้นตานี้เดี๋ยวพี่ลองไปตามหาเขาในแมปดีกว่า แล้วลองย่อขอเป็นเพื่อนเขาดู เออ กระต่ายเหมือนกันน่าจะคุยกันรู้เรื่องนะเนี่ย เดี๋ยวรอดูก่อนนะว่าเขากระโดดไปตรงไหน โอ้โห แล้วคนมันเล็กมากเลยอะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย สีชมพู สีชมพูเมื่อกี้หรือเปล่า ใช่กระต่ายหรือเปล่าอ่ะเอ้ย พี่มองไม่ทันน่ะ กระโดดตามไปก่อนแล้วกันนะ อุ้ยขอให้เป็นกระต่ายดีเหอะ ถ้าไม่ใช่ไม่รู้จะไปหาจากไหนแล้วนะเนี่ย เรารีบกระโดดเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย คนขวา โอ้ย ไม่ใช่ค่ะ เป็นผู้หญิงก็จริงนะ แต่ไม่ใช่น้องกระต่ายอ่ะ โอ้ย แล้วตรงคาตูมีคนลงกับพี่หนึ่งคน ตามนั้นนะคะ ไม่มั่นใจนะว่าจะได้เจอกับกระต่ายในรอบนี้หรือเปล่า อือหือ นานๆจะสุ่มเจอด้วย แล้วดูดิ อีกคนนึงพี่ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนอ่ะ กลัวแบบไปจ้าเอ๋เขาอะลองแอบขึ้นมาบนหลังคา อุ้ย เดี๋ยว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 หลังคาบ้านแอล โหดีนะ เขาย่อขอเป็นเพื่อนกับพี่เหมือนกันนะ คือไม่งั้นพี่โดนสอยลงหลังคาแล้วเนี่ย เป็นเพื่อนกันจริงใช่ไหมอ่า อวด อวดไปก่อนรอบนึง เขาจะได้แบบมั่นใจเชื่อใจในตัวเราว่าเราจะสามารถแบกเขาได้อะไรอย่างนี้ โอเค เพื่อนบอกเพื่อนจะนั่งรถใช่ไหม โอเค ไปก็ได้ค่ะ โอ้โห อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อน เอามาติดอีก เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้การ เหมือนจะมีคน นั่นไงจริงๆด้วย ตรงบ้านแอลค่ะทุกคน นายจะยิงเพื่อนฉันเหรอ อืม โอเค แบบนี้ไม่ได้ช่วยยิงนะคะ พี่มายิงด้วยตัวเองเลยเนี่ย ให้เรียกให้เพื่อนเขามาเก็บของด้วยดีกว่า เอ๊ะเพื่อนเพื่อนโอ้โหทีเรื่องฟาร์มของนี่นายมาไวมากเลยนะเพื่อน แน่เพื่อนเล่น เอส วี ดี ด้วยเหรอไม่มั่นใจนะ เฮ้ยเดี๋ยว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  นึกว่าจะหมดแล้วนะเนี่ยตรงนี้เป็นเขตบีบมานะ อือหือ เพื่อนไปอยู่ไหนเฮ้ยแต่ไม่ได้เราต้องยิงด้วยตัวคนเดียวอือหือเขาตั้งไอวอลแล้วค่ะ ออกมาสิออกมาโอ้โหเจ็บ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  โอเคค่ะโอ้โห เลือดเกือบตายเลยชอบลืมอ่ะนึกว่ามีเพื่อนคอยชุบตายแล้วตายเลยนะคะมาโหมดโซโล่ เพื่อนเนี่ยมาไวจริงๆนะคะตอนที่เก็บของเนี่ยมาเพื่อนเรามาแบ่งไอวอลกันนะ แล้วเหมือนเพื่อนเราจะเจออีกคนนึงค่ะ อีกคนนึงเรามาลองย่อขอเป็นเพื่อนเขาหน่อยดีกว่าเราอยากมีเพื่อนมากกว่าหนึ่งคนนะคะเราจะได้แอบฆ่าเขาได้ไงอะไรอย่างงี้ <laughs> เฮ้ยนั่นไงบนบนบ้านแอลโอ้โหกระโดดมาอย่างกับมาริโอเลยค่ะทุกคน นึกว่าออกมาจากท่อโอเคค่ะตอนนี้เราได้เพื่อนมาสองคนแล้วนะคะโอ้โหตำแหน่งเดียวกันทำเลเดียวกันกับตอนที่ได้สี่คนเลยค่ะทุกคนแหมไม่มั่นใจว่าเป็นสถานที่แห่งความหลังหรือเปล่าระหว่างนี้พี่คิดว่าเราก็คงต้องรอให้เขาบวกกันก่อนดีกว่าเนาะ ตอนนี้วงบีบมาที่หอนาฬิกาแล้วนะคะ พี่ไม่มั่นใจว่าจะมีคนอยู่รอบๆไหมอุ้ยแล้วมีคนเปิดจุดอยู่ข้างนอกค่ะเพื่อนเราลุยลงไปแล้วค่ะหัวฟ้าโอ้โหวิ่งไปอย่างไวเลยนะ นินจาก็อยู่ข้างหน้าเรา เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้ชื่อใครขึ้นน่ะเพื่อไอคนนี้มันยิงเพื่อนเราหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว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 ขวามือขวามือมีตัวค่ะ เอ้ยเสียชีวิตไปอีกหนึ่งไม่น่าใช่เพื่อนเราเพื่อนเราน่าจะอยู่ในวง โอเคเจอนินจาอยู่ข้างล่างอือหือกระโดดยิงกระโดดยิงโอ้โหไม่โดนสักนัดเอ้ยใครใครใครตุยหลังใครตุยหลัง เดี๋ยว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  ลืมไปมันชุบไม่ได้นะคะบอกกับตัวเอง โอเคฝั่งซ้ายเอ้ยนั่นไงเขาวิ่งมาแล้วเขาวิ่งออกมาแล้วเรารอจังหวะดีกว่า เฮ้ยเมื่อกี้ เมื่อกี้ชื่อขึ้นปืนบาเลตด้วย ไอคนนั้นมันยิงเพื่อนนินจาเราหรือเปล่า เฮ้ยนั่นไงมันวิ่งมาแล้วยิงถังแดงดีไหมเนี่ยอือหือไม่โอ้โหเกาะแตกแล้วเห็นชัดๆเลย เอ้ยเดี๋ยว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 ขอปาระเบิดนิดหน่อย เอ้ยใครยิงมาอีกเนี่ยเดี๋ยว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 อุ้ยระเบิดโดนด้วยค่ะ โอเคเพื่อนหัวฟ้าเรายังอยู่ เหมือนเขากำลังขึ้นไปที่บ้านเขียวยาวอันนี้แล้วนะคะ เราต้องตามค่ะ มีโยนระเบิดดักด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนายอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยไม่กล้าขึ้นชาร์จ ห้องนี้หรือเปล่าเฮ้ยจริงด้วยค่ะเขามองไม่เห็นพี่มัวแต่สนใจคนข้างหน้ามาสิโอ้ยใช่จริงๆด้วยค่ะคนนี้จริงๆด้วยที่ฆ่าเพื่อนนินจาของเราไปนะ มาเพื่อนหัวฟ้าเรามาแบ่งของกันก่อนมา โอเคค่ะตอนนี้เหลือสี่คนสุดท้ายแล้วนะอีกสองคนอยู่ไหนแล้วเนี่ยเอ้ยเพื่อนนินจาเราไม่อยู่จริงๆด้วยเออตอนนี้เมื่อกี้ใครยิงอ่ะ เหลือสามคนสุดท้ายแล้วค่ะ นั่นไงโผล่หัวมาแล้ว เราต้องต่อยให้ตายค่ะไม่งั้นจะกลายเป็นว่าเราไปช่วยเขายิง อือหือ ไอวอลเยอะไปอีก เฮ้ยขวามือเสร็จเอ้า ตอนนี้เหลือเรากับเพื่อนแค่สองคนแล้วนะคะ
お前はもう死んでいる。何？
นี่แน่โอ้โห เกาะแตกแล้วไปไหนเพื่อนมานี่เพื่อน มานี่เพื่อนเราต้องทำภารกิจ เอากระทะฟาดเอ้ย ครั้งนี้พี่เป็นฆาตกรค่ะทุกคน เย้โอ้โหมีกดไลค์ให้ด้วยนะหวังว่าเขาจะไม่โกรธพี่นะ <laughs> ฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังดูอยู่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่